สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Baifarm นะคะ ก็ห่างกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะสำหรับการรีวิวของในเซเว่นค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาอัปเดตลิปสติกที่มีขายในเซเว่นกันนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เขามีชื่อว่า U STAR Angie Idol What the Plum Smoothest Lip Luscious คุณสมบัติทั่วไปทางแบรนด์เขาก็ได้บอกไว้ว่า ตัวเนื้อลิปเนี่ยเขาค่อนข้างเนื้อเนียนละเอียดนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมอบความเนียนเรียบให้กับริมฝีปากค่ะ ให้สัมผัสอ่อนนุ่มละมุนเบาสบายปาก มีสีสันฟรุ้งฟริ้งน่ารักสามารถใช้ได้ทุกวัน เบลอร่องปากได้มิดสามารถกลบริมฝีปากสีเดิมได้สนิท มอบความชุ่มชื่นให้กับริมฝีปากให้ริมฝีปากเรียวสวยตลอดทั้งวัน นี่คือคำเคลมของเขานะจ๊ะ โดยในเซเว่นตอนนี้ก็มีทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันค่ะ และนี่ก็คือลักษณะของแท่งลิปสติกด้านในนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมสีดำหนาๆอย่างนี้นะ ส่วนตัวคิดว่าเขาก็แอบมีความใหญ่นะ เวลาเปิดใช้อ่าก็จะมีความหนืดๆแบบนี้นะคะ ก็คือดึงฝาออกมาได้เลยค่ะ สีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Poison Rose นะคะ ก็จะเป็นสีแดงค่ะ สีแดงแบบแดงคล้ายๆแดงเบอร์กันดี้เลยนะ ลองสวอชกันดูซิ นี่คือสีที่สวอชได้นะคะทุกคน ลักษณะสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสีแดงมนๆแอบเข้มเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เข้มเยอะจนดูเป็นแนวสีแดง dark ๆนะ แล้วในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ใช่สีแดงที่แบบจะสดใสแบบแดงสดอะไรขนาดนั้นน่ะ อืม ก็เป็นแดงแบบกลางๆค่ะ เดี๋ยวลองทาที่ริมฝีปากเลยนะ เอาจริงๆป่ะเวลาทาลิปปะรู้สึกว่าสีแดงเป็นสีที่แบบทายากสุดแล้วอะเพราะว่าเราจะต้องระวังเรื่องการที่แบบทาเขาไม่ให้ล้นขอบไง อะไรนี่ก็คือสี Poison Rose นะคะ ก็จะเป็นสีแดงที่แอบมีความแบบเข้มแต่ว่าไม่เข้มจนเกินไปนะ ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ใช่สีแดงสดสดจ๋าอะไรขนาดนั้นนะ คือแบบเป็นแดงที่แบบกลางๆอะอันที่จริงสีเขาก็สวยนะ แต่แบบส่วนตัวคิดว่าสีเขาอะยังไม่สุดสักทางอะจะเข้มก็ไปไม่สุด จะสดใสก็ไม่สดใส เขาจะอยู่กลางๆอะฟาร์มมองว่าสีนี้แอบมีความเป็นผู้ใหญ่นะ ถ้าหากว่าทาเต็มปากอะอืมเขายังไม่ชิคอะเดี๋ยวลองเกลี่ยที่ขอบขอบให้ขอบดูเบลอดูนะคะ ใช้มือนี่แหละค่ะ เบลอจนสีเดิมหายไปเลยทีเดียว เดี๋ยวจะแอบทาด้านในปากให้ดูเข้มนิดนึงนะคะ และนี่ฟาร์มก็เจอทางรอดในการทาลิปเบอร์ศูนย์หนึ่งของฟาร์มแล้วค่ะ ฟาร์มรู้สึกว่าถ้าฟาร์มเอามาทาแบบเบลอๆนะ ฟาร์มจะรู้สึกว่าตัวเองสวยมากกว่า อืม ถ้าหากว่าทาแบบเบลอๆขอบหน่อยก็จะรอดนะคะ ดูไม่แก่แล้วก็ดูชิคขึ้นมาหน่อยแล้วกัน โอเคค่ะ ต่อไปคือเบอร์ศูนย์สองนะคะ มีชื่อสีว่า Sexy Coral นะคะ เขาก็จะมีลักษณะสีเป็นแบบ Coral Peach Peach นะ และนี่คือสีที่สวอชออกมาได้ค่ะ ก็จะเป็นแบบ Peach Peach เบาๆใสๆนะ ก็ทาที่ริมฝีปากกันเลยนะคะ เบลอขอบกันนิดนึง เฮ้ยทุกคนคะคือสีนี้เนี่ยมองเผินๆนะเราจะคิดว่าเขาเป็นสีพีชที่ดูแบบพีชใสๆใช่ไหมแต่แบบพอทาไปปุ๊บเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงต้องให้ชื่อว่า Sexy Coral อะส่วนตัวฟัมนะฟัมคิดว่าถ้าหากว่าเราแต่งหน้าเมคอัพในวันธรรมดาใสๆแล้วแบบทาปากสีเนี้ยเราอาจจะดูป่วยก็ได้นะแต่ถ้าหากว่าแต่งตาเข้มๆมีความ smoky นิดนึงเนี่ยเราก็จะได้ลุคที่แบบมีความเซ็กซี่นะคือสีของเขาอะไม่ใช่พีชที่สดใสเขาเป็นสีพีชที่มีความนูดเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยเหมาะกับ everyday look นะเรามาสรุปกันเลยดีกว่าค่ะ U STAR Angie Idol What the Plum Smoothest Lip Luscious ในส่วนของบรรจุภัณฑ์เขาก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะแต่ฟาร์มคิดว่าเขาแอบมีความเถอะทะไปนิดนึงอ่ะแบบดูใหญ่อ่ะแต่ภาพรวมก็ดูสวยดีอืมโอเคแหละเนื้อของเขาเนี่ยมีความ smooth เรียบเนียนทาง่ายเกลี่ยง่ายแล้วแบบเฮ้ยความดีงามของเขาอยู่ที่เขาสามารถเบลอร่องริมฝีปากได้จริงๆค่ะเนี่ยเพื่อนๆดูที่ปากของฟาร์มตอนนี้นะคะดูแบบไม่ตกร่องไม่เป็นอะไรเลยนะคือมองเผินๆเขาเป็นอย่างนั้นไงเขาสามารถเบลอได้จริงๆอะแล้วก็ลิปของเขาเนี่ยมีความชุ่มชื่นนะไม่ matte ไม่แห้งมองดูริมฝีปากแล้วดูมีมิตินะไม่ดูฉ่ำจนเกินไปในขณะเดียวกันก็ไม่ดู matte ตึงจนดูด้านนะคะเนื้อแบบโอเคดีมากๆเลยตรงตามคำเคลมทุกอย่างเลยค่ะในส่วนของสีสีแดงเนี่ยก็อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะคะว่าถ้าหากทาเต็มปากเนี่ยสีของเขายังไม่สุดสักทางหนึ่งอ่ะจะเข้มก็ไม่เข้มสักทีเดียวจะอ่อนจะแบบสดใสก็ไม่ได้แดงสดใสสักทีเดียวเป็นความกลางๆอ่ะแต่ว่าถ้าหากว่าเอามาทาแบบเบลอๆก็จะดูวัยรุ่นดูรอดกว่านะคะและในส่วนของ Sexy Coral เบอร์ศูนย์สองเนี่ยก็จะออกมีความเซ็กซี่นะถ้าหากวันไหนไม่ได้แต่งหน้าแล้วทาลิปตัวนี้ก็อาจจะมีความป่วยเล็กๆนะคะในส่วนของความติดทนเดี๋ยวเราจะมา test ด้วยการคาบทิชชู่กันนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบความติดทนของเขาก็ยังดีอยู่นะคะทั้งคาบแล้วก็บดริมฝีปากไปบนทิชชู่นะสีลิปก็ยังมีความสวยแล้วก็ติดได้ดีบนริมฝีปากนะคะค่อนข้างติดทนกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่สนใจฟาร์มก็จะทิ้งรายละเอียดแล้วก็ราคาไว้ที่ใต้คลิปนะคะใครที่ชอบก็ไปลองซื้อมาใช้ดูได้ค่ะสำหรับวันนี้channel ของ Baifarm ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ